วัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโท ตั้งอยู่บนยอดดอยสุเทพ มีเจดีย์ทรงเชียงแสน สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า ในสมัยพญากือนา กษัตริย์องค์ที่หกแห่งอาณาจักรล้านนา ราชวงศ์เมงราย พระองค์ทรงได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุองค์ใหญ่ มาบรรจุไว้ที่นี่ แล้วอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุลงประดิษฐานไว้ นำทองคำทำเป็นรูปดอกบัวทองใส่บนยอดเจดีย์ และต่อมา เจ้าท้าวสายคำราชโอรส ได้ส่งให้ตีทองคำเป็นแผ่นติดที่พระบรมธาตุ โรงเรียนวัดท่าต้นกวาวอำเภอสารภี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตสี่ เป็นโรงเรียนหนึ่ง ซึ่งอยู่ในความอุปถัมภ์ของพระบรมธาตุดอยสุเทพเจ้า จึงขอน้อมถวายสักการะ ด้วยการฟ้อนสารสา นบปู่จาดอยสุเทพ เพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมล้านนาสืบต่อไป
จบไปแล้วนะคะ ฮัลโหล จบไปแล้วนะคะการแสดงดอยฟ้อนสานสารนกบูชาดอยสุเทพนะคะ การแสดง